สวัสดีค่ะ Thai Food by กุ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ เราจะมาทำแหนมกระดูกหมูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Thai Food by กุ้งนะคะวันนี้เราจะมาทำแหนมกระดูกหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกหมู กระดูกหมูนี่ก็จะประมาณ1 โลครึ่งนะคะ มีกระเทียมประมาณ 5-6 กลีบนะคะและอันนี้มีเกลือ 2 ช้อนชา อันนี้ข้าวสวยหุงสุก อันนี้เป็นรสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เริ่มจากส่วนผสมกันนะคะ อันนี้ก็มีกระดูกหมูนะคะ อันนี้ประมาณ2 พาว 2 พาวนะคะ น่าจะเป็น1 โลครึ่งบ้านเราอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเกลือนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชา อันนี้เป็นกระเทียมตำไว้แล้วนะคะ ก็ประมาณ 6 กลีบนะคะ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ หรือว่าใครจะใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ อันนี้เป็นข้าวสวยหุงสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผงรสดีนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระเทียมใส่ลงไปนะคะ เทียมนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวใส่ลงไป 1นะคะ 2 ช้อนพูนๆแล้วกัน 2เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาปิดฝากันนะคะ ตอนนี้เข้ากันแล้ว เนี่ยค่ะ เรามาปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ประมาณ 2 วันถ้าร้อนมากนะคะ ถ้าร้อนไม่มากก็น่าจะประมาณ3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ข้างนอกแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้ว แล้วก็มาทอดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะแหนม กระดูกหมูนะคะที่หมักเอาไว้ก็คือ ไว้ประมาณ 4 วันนะคะ เพราะว่าอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ทอดนะคะ แต่ว่า วันนี้จะไม่ทอดจะเอาเข้าในเครื่อง ในหม้อทอดรีดน้ำมันนะคะ แอร์ฟรายนะคะ จะเอาฟอยล์รองก่อน เพราะว่ามันง่ายต่อ การทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ฉีดด้วย cooking oil นะคะ เป็นสเปรย์นะคะ ฉีดไปนะคะ ให้มัน มีน้ำมันนิดนึงนะคะ เวลา เอานำลงไปในหม้อทอดจะได้ง่ายนะคะ เดี๋ยว เราจะ เอาแหนมกระดูกหมูใส่ลงไป นะคะใส่ลงไปเลย จะทานแค่ไหนก็ใส่ลงไปทอดนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็ถ้ายังไม่ทาน เลยในทันทีนะคะ เราก็เอาใส่ ห้องฟิตไว้นะคะ ใส่ถุงซิปล็อกไว้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็มาใส่ลงไปในนี้นะคะ นี่ก็จะทอดประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวเราเอา ใส่ในหม้อทอดนะคะ แต่เราจะใช้ไฟ ที่ 350 องศานะคะ เดี๋ยว เป็นเวลา 20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ไฟ เอา 350 นะคะ แล้วก็ 20 นาที เพราะว่ามันมีข้าวด้วย เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ นะคะ พอครบ 20 นาทีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาเข้าไปใหม่อีก 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะแหนมกระดูกหมูนะคะ ตอนแรกบอกว่าเอา 15 นาที แล้วก็พอดีมาเช็คดู กลัวมันจะไหม้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพราะว่า 15 นาทีมันจะนานไปนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แหนมกระดูกหมูนะคะ กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายมากเลย ยังไงลองไปทำกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Thai Food by กุ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ